คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เนื้อหาชุดตัวเลข เกิดจากหลักการการเก็บสถิติ การคำนวณและ และการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ ทางช่องไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด หนึ่งร้อยเอ็ด สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูแนวทางหวยหุ้นไทยกันครับ แนวทางหวยหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางช่อง เก้า และช่องตลาดหลักทรัพย์ วันนี้แอดให้เด่นไปที่ หนึ่ง ครับ ชุดเจาะวันนี้จัดไปคอรับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ไปกันต่อที่ตัวล่าวันนี้กันเลยครับ ตัวล่าทั้งวันเจอหยุดวันนี้ แอดให้ล่าไปที่สี่นะครับ ชุดเจาะจัดไปครับ สี่สิบสอง สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า เม็ดเดียวเน้นๆวันนี้จัดครับ สี่สิบสอง แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ ช่องหวยเด็ด หนึ่งร้อยเอ็ด ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ